อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ ห้าร้อยหกสิบเก้า ขูดเลือดขูดเนื้อ ผมแนะนำว่าอย่าทำแบบนั้นจะดีกว่า ฉินเฟิงเตือนชี้ไปยังเสาที่แสงจรัสกำลังหายไปและกล่าวว่า เสาแสงนี้คือการตกผลึกของพลังสมาธิ ฉะนั้นจำเป็นต้องโจมตีมันด้วยพลังสมาธิเท่านั้น หากใช้วรยทุตโบราณหรือกลวิธีอย่างอื่นในการโจมตีเสาตกผลึกนี้ ใส่พลังงานไปเท่าไหร่ก็จะสะท้อนกลับมาเท่านั้นเหวินไห่ชะงักงันเร่งถอนมือกลับอย่างรวดเร็ว ฮงรีได้ยินคำพูดของฉินเฟิงยังไม่เชื่อสนิทใจ แต่ตราบใดที่ทดสอบดูเดี๋ยวก็รู้เอง ฮ่าฮ่าขอบคุณประธานฉินสำหรับคำเตือน หากสามารถเปิดชั้นหกได้ ฉันจะไม่ลืมส่วนแบ่งของประธานฉินแน่นอน แต่ส่วนแบ่งที่ว่าฮงรีไม่ได้กล่าวว่าจะแบ่งปันกันเท่าไหร่ อาจมิใช่เศษ สี่สิบส่วนหกสิบ เหมือนเดิมก็ได้เพราะสมบัติในชั้นนี้มูลค่าแตกต่างกับชั้นห้าอย่างน้อยก็หลายหมื่นล้าน ฉินเฟิงไม่ได้สนใจเรื่องนี้ เขาเพียงยื่นนิ่งเฝ้ารอดูโชว์สนุกสนุก ตามความทรงจำในชีวิตก่อนของฉินเฟิง เสาผลึกนี้ถูกออกแบบมาเป็นพิเศษเพื่อใช้เป็นปราการตอบโต้ป้องกัน และประสิทธิภาพของมันช่างยอดเยี่ยม สามารถต้านทานสัตว์ร้ายที่เน้นโจมตีทางกายภาพได้อย่างไม่จำกัด อย่างไรก็ตามผลึกชนิดนี้กลับพบเจอได้ยากยิ่ง จึงยังไม่เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย ช่วงเวลานี้ฉินเฟิงอยากจะรู้ว่าฮงรีจะทำอย่างไร เขาเฝ้ามองอีกฝ่ายอย่างสนุกสนาน อีกฝ่ายกวาดสายตาไปทางผู้ใต้บังคับบัญชาตน ชี้ไปยังผู้ใช้ ability ไฟคนหนึ่ง และกล่าว นายไปทดสอบดู ในบรรดาเลเวล C ทั้ง สิบ คนของฮงรีมี หก ผู้ใช้วรยุทธโบราณ สอง มือปืน และ สอง ผู้ใช้ ability ผู้ใช้ ability ไฟคนนี้มิใช่ผู้ใช้ ability ที่แข็งแกร่งที่สุดในกลุ่ม แต่ที่ฮงรีเลือกออกไป เพราะต้องการแค่ทดสอบดูเท่านั้น ขอรับท่านประธาน ผู้ใช้ ability ไฟพยักหน้าเดินออกมาสองก้าว เพ่งมองไปยังเสาผลึกระดมพลังสมาธิและโจมตีออกไป นี่เป็นการโจมตีด้วยพลังสมาธิเพียวๆ แต่ผู้คนรอบข้างก็ยังรู้สึกได้ว่าเบื้องหน้าผู้ใช้ ability ไฟ ปรากฏกระแสลมแรง แม้ไม่มีการปลดปล่อยอักษรรูน แต่สามารถส่งพลังงานอันน่าหวาดกลัว โถมลงใส่เสาผลึก เสาผลึกนั้นโปร่งใสราวกับกระจกแก้ว มันดูเปราะบางมาก แม้การโจมตีด้วยพลังสมาธิจะมีประสิทธิภาพต่อวัตถุที่มีชีวิตมากกว่า แต่เมื่อต้องเผชิญกับพลังสมาธิในระดับเลเวล C ไม่ต้องกล่าวถึงผลึกบางๆเช่นนี้ กระทั่งเพชรก็ยังถูกบดขยี้ ดังนั้นผู้ใช้ ability ไฟคนนี้เลยมั่นใจสุดๆ แต่ในตอนนั้นเองฉากแปลกๆพลันปรากฏขึ้น พลังสมาธิเมื่อกระทบกับเป้าหมายเสาผลึกจู่ๆก็สาดประกายระยับออกมา มันมิได้ส่องสว่างในทีเดียว แต่เริ่มไล่สาดแสงขึ้นจากด้านล่างไต่ขึ้นไปเบื้องบน ผลคือประกายที่ว่าไต่ขึ้นมาสูงถึงแค่ห้าเซนติเมตร เท่านั้นแล้วมันก็หายไป ต้องทราบนะว่าเสาผลึกนี้แม้ดูเปราะบางแต่มีความหนามาก ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางเกือบหนึ่งเมตร สูงที่สุดเกือบห้าเมตร แล้วเมื่อครู่มันยังไงกันแน่ ผู้ใช้ ability ไฟตกตะลึงโดยสิ้นเชิง แต่ก็ได้สติและรายงานกลับอย่างรวดเร็ว เจ้านายมันเกิดการตอบสนองต่อพลังสมาธิจริงๆ แต่เหมือนจะไม่ง่ายดายอย่างที่คิด พวกเราควรระดมพลังสมาธิฉีดลงไปในผลึกแสงอย่างต่อเนื่อง ผมขอพยายามดูอีกครั้ง อืม ฮงรีบยักหน้าอนุญาตให้ทดสอบต่อได้ ผู้ใช้ ability ไฟเร่งเร้าพลังสมาธิอีกรอบ ทว่าครั้งนี้ไม่ได้ออกมาในรูปแบบกระแสลม หากแต่เป็นหยดน้ำมันลอยล่องในอากาศค่อยๆจมลงไปในผลึกแสง เสาผลึกเริ่มปรากฏแสงสว่างขึ้นรำไร ไต่ระดับขึ้นอย่างต่อเนื่อง ห้าเซนติเมตร สิบเซนติเมตร ยี่สิบเซนติเมตร ห้าสิบเซนติเมตร สีหน้าของผู้ใช้ ability ไฟเริ่มซีดขาว พลังสมาธิของเขาได้มาถึงขีดจำกัด ถูกรีเทรนจนใกล้เหือดแห้ง เมื่อไม่อาจฝืนทนได้อีกต่อไปผู้ใช้ ability ไฟทำได้เพียงยอมแพ้ ท่านประธานแม้เจ้าตัวจะเป็นถึงผู้ใช้ ability level สี่ แต่เมื่อทำงานล้มเหลวทั้งๆที่อยู่ต่อหน้าเจ้านายผู้แข็งแกร่งกว่า เลยเผยท่าทีกระวนกระวายออกมา ไม่เป็นไรอย่าคิดมากเลย ใบหน้าของฮงรีดูไม่น่ามองเล็กน้อย แต่เขาไม่ได้ตำหนิอะไร เพราะเห็นอยู่ว่าอีกฝ่ายพยายามอย่างถึงที่สุดแล้ว ท่านประธานคราวนี้ผมจะทำเอง ผู้ใช้ ability อีกคนก้าวออกมาไม่รอให้ฮงริยักหน้าก็ปลดปล่อยพลังสมาธิทันที ประกายบนเสาผลึกในเวลานี้เริ่มแผ่วจางลงแล้ว แต่เมื่อผู้ใช้ ability คนใหม่อัดฉีดพลังสมาธิลงไปอีกครั้ง เสาผลึกก็เริ่มส่องสว่างขึ้นอีกคราวไล่ระดับจากล่างขึ้นบน แต่เมื่อผ่านไปพักหนึ่งสีหน้ามั่นอกมั่นใจของผู้ใช้ ability คนใหม่ก็เริ่มเกิดการเปลี่ยนแปลง ความแข็งแกร่งของเขาเมื่อเทียบกับผู้ใช้ ability ไฟ มีเลเวลสูงกว่าแค่สองขั้นเท่านั้น สุดท้ายสามารถฝืนทนได้มากกว่าเพียงเล็กน้อย เสาผลึกเปล่งประกายไปถึง เจ็ดสิบ เซนติเมตร ก่อนจะหยุดนิ่งลง นี่ ผู้ใช้ ability รู้สึกอับอายนัก ไม่เป็นไร แม้ปากจะกล่าวเช่นนั้น แต่ใบหน้าของฮงรีกลายเป็นน่าเกลียดโดยสมบูรณ์ เขามองไปยังสองมือปืนของตน แต่อีกฝ่ายกลับเร่งก้มหน้าลง แสดงท่าทีชัดเจนว่าพวกตนทำไม่ได้หรอก เพราะพวกเขาเป็นมือปืนพลังสมาธิมีไม่เท่าผู้ใช้ ability สีหน้าของฮงรีหมองลงจากนั้นง้างฝ่ามืออัดฉีดกำลังภายในและฟาดเข้าใส่เสาผลึก โดยไม่บอกกล่าวผู้ใด แต่แล้วสิ่งที่น่าตกใจก็บังเกิดขึ้น เสาผลึกพลันสว่างวาบ มันเจิดจรัสยิ่งกว่าตอนถูกอัดฉีดด้วยสองพลังสมาธิ ก่อนเริ่มรวมตัวกันเป็นรังสีแสงสะท้อนกลับใส่ฮงรีด้วยความเร็วชนิดตาไม่ทันได้กระพริบ ยิ่งไปกว่านั้นผู้คนยังสามารถสัมผัสได้อย่างชัดเจนว่าพลังงานที่สะท้อนกลับมานี้ มันคือพลังงานระดับผู้ใช้ Ability Level B แบบทุ่มสุดกำลัง ใบหน้าของฮงรีแปรเปลี่ยนกลับกลาย ตูม โล่ปราณกำลังภายในผุดขึ้นปกคลุมตัวฮงรีทันที ทว่าอำนาจโจมตีที่สะท้อนเข้ามา กลับบดขยี้ปราณกำลังภายในของเขาในพริบตา บัดซบ ฮงรีคำรามเกรี้ยวกราดระดมกำลังภายในเข้าทานรับ แต่พลังสมาธิเมื่อสัมผัสเข้ากับกายเขา มันก็แทรกซึมเข้าไปวิ่งเข้าสู่สมองสร้างอาการวิงเวียน แขนขาทั้งสี่เริ่มสูญเสียการควบคุม กำลังภายในสับสนวุ่นวาย ไม่เข้าท่าแล้ว ฮงรีร่ำร้องในใจ ท่านประธาน อารีบปกป้องท่านประธานเร็ว ผู้ใช้พลังของกลุ่มฮงรีทั้งหมดตะโกนโวยวาย อย่างไรก็ตามเมื่อต้องเผชิญกับอำนาจระดับเลเวล B พวกเขากลับไม่สามารถทำอะไรได้เลย แต่ในตอนนั้นเองปรากฏคลื่นความผันผวนของพลังสมาธิแผ่ออกมาในอีกจุดหนึ่ง ฉินเฟิงเริ่มลงมือแล้ว พลังสมาธิปะทุโหมโถมเข้าต้านทานพลังงานที่สะท้อนเข้าใส่ฮงรี ทั้งสองฉีกกระชากกันและกันก่อนสลายไปในอากาศทั้งคู่ ฮงรีมิอาจยืนหยัดชักฝีเท้าถอยไปสองสามก้าวเขาเกือบจะล้มลงกับพื้น ฉินเฟิงมองไปยังสีหน้าซีดเผือดของฮงรีด้วยรอยยิ้มบางและกล่าว ประธานฮงถ้าคุณไม่เชื่อ ผมทำไมไม่ให้ลูกน้องผู้ใช้วรยุทธโบราณทดสอบมันดูก่อนล่ะ ผมบอกแล้วไงว่าการสะท้อนของเสาผลึกนี้อำนาจความรุนแรงของมันจะขึ้นอยู่กับพลังของผู้โจมตี สมองของฮงรีหาย อื้ออึงสติกลับมา แจ่มชัดเขากลืนเลือดอึกหนึ่ง กลับลงคอในหัวใจสบถสาปแช่งไอเด็กนี้ จงใจทำเหมือนฉันเป็นคนโง่มันช่วยได้ตั้งแต่แรกแต่กลับไม่ยอมช่วย เมื่อเรื่องราวดำเนินมาถึงจุดนี้ ฉินเฟิงไม่คิดอยู่เฉยอีกต่อไป เอ่ยปากว่า ดูเหมือนชั้นหกของเขตแดนลับแห่งนี้ ประธานฮงคงจะเสียเวลากับมันอีกนาน ดังนั้นผมคงไม่คิดอยู่ต่อในเมืองเฟิงหลี ยังมีสิ่งต่างๆอีกมากมายรอให้ผมจัดการ สิ้นเสียงฉินเฟิงหันหลังเตรียมเดินจากไปทันที ดวงตาของฮงรีสั่นไหวสีหน้าแปรเปลี่ยนยากจะคาดเดาบังเกิดความลังเล แต่ไม่นานเขาก็ได้ข้อสรุปในใจปั้นรอยยิ้มบนใบหน้าตะโกนไล่หลังว่า หยุดก่อนประธานฉินอย่าเพิ่งรีบร้อนจากไปเลยผู้ใช้ ability ฝั่งฉันทั้งสองคนหมดพลังแล้ว ฉะนั้นประธานฉินกับฉันมาร่วมมือกันเพื่อทำลายอุปสรรคเข้าสู่ชั้นหกด้วยกันจะได้ไหม อ้อมันก็ได้อยู่หรอก แต่หลังจากพวกเราเข้าไปได้แล้วจะแบ่งผลประโยชน์กันยังไง แน่นอนว่ายังคงเป็นเศษสี่สิบส่วนหกสิบเหมือนเดิม ฮงรีกล่าว ฉินเฟิงส่ายหัวเห็นได้ชัดว่าไม่พอใจกับส่วนแบ่งนี้ ขอปฏิเสธผมต้องการเศษห้าสิบส่วนห้าสิบ ฮงรี่เกือบหลุดปากตะโกน ไอ้แม่ย้อย แบบนี้มันจะมากเกินไปแล้ว ขูดเลือดขูดเนื้อกันชัดๆ ตอนที่ห้าร้อยเจ็ดสิบสอยมันให้แก่บิดา ฮงรีครอบครองเขตแดนลับแห่งนี้มานานกว่าสองปี อย่างน้อยก็ต้องใช้แนวคิดที่ว่ามาก่อนได้ก่อน การที่ตนยื่นเงื่อนไขเศษสี่สิบส่วนหกสิบในตอนแรกเป็นเพราะจำเป็นต้องเปิดชั้นห้า และชั้นห้ามีเพียงสมบัติเลเวล C ซึ่งสำหรับฮงรีแล้วมันไม่มีค่าอะไรเลย แต่ตอนนี้มันต่างออกไปชั้นหกของเขตแดนลับชัดเจนว่ามีสมบัติที่ล้ำค่ายิ่งกว่า การที่เขากัดฟันยอมเศษสี่สิบส่วนหกสิบอีกรอบถือว่าใจกว้างมากแล้ว แต่ฉินเฟิงด้านอยากได้ครึ่งต่อครึ่ง นั่นไม่ต่างจากการขูดเลือดขูดเนื้อ อย่างไรก็ตามนี่ก็เป็นสิ่งที่ฮงรีเคยคาดการเอาไว้ล่วงหน้าแล้วเช่นกัน หากเรียกคนอื่นๆมาเกรงว่าคนเดียวอาจไม่พอและส่วนแบ่งก็จะถูกหั่นจนน้อยลงยิ่งกว่าเดิม ในเมื่อเป็นแบบนี้ งั้นทำไมไม่ให้ฉินเฟิงได้ทดสอบดู บางทีฉินเฟิงอาจเปิดมันได้ก็ได้ คนอื่นๆไม่สามารถเอ่ยแทรกในเวลานี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่ได้เห็นฉินเฟิงปลดปล่อยพลังสมาธิออกมา มันสามารถขัดขวางการโจมตีโดยพลังสมาธิของผู้ใช้พลังเลเวล B แบบเต็มกำลังได้อย่างง่ายดาย แค่นี้ก็สามารถบอกได้แล้วว่าฉินเฟิงแข็งแกร่งขนาดไหน ไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมประธานถึงบอกให้ฉันอย่าคิดเล็กคิดน้อย ฉินเฟิงคนนี้แข็งแกร่งจริงๆ การโจมตีที่เจ้านายไม่อาจทานรับ กลับถูกเขาหยุดได้ในครั้งเดียว แต่สงสัยจริงๆว่าเจ้านายจะเห็นด้วยกับเงื่อนไขของฉินเฟิงหรือเปล่า แต่นั่นมันไม่เกี่ยวอะไรกับฉันนี่นา เพราะต่อให้ทะลวงชั้นหกและได้สมบัติเลเวล B มา ฉันก็ใช้งานไม่ได้อยู่ดี เหวินไห่คิดในใจ ขณะเดียวกันผู้ใช้พลังเลเวล C คนอื่นๆมิได้เอ่ยคำใด พวกเขาเองก็แทรกแซงเรื่องนี้ไม่ได้เช่นกัน ฮงรีขบเคี้ยวเคี้ยวฟานกกล่าว เช่นนั้นประธานฉินเชิญทดสอบดู ในหัวใจของฮงรีบังเกิดความคิดอะไรจะเกิดก็เกิดไป หากฉินเฟิงไม่สามารถบรรลุเงื่อนไขของเสาผลึกได้ มันก็ไม่เป็นไร เพราะไม่เพียงช่วยให้เขาไม่ต้องจ่ายส่วนแบ่ง แต่ยังช่วยทดสอบเงื่อนไขของเสาผลึกนี้ได้ ฮ่าฮ่าแสดงว่าตกลงสินะ ยอดเยี่ยม ฉินเฟิงหันหน้ากลับมามองไปยังเสาผลึกระเบิดพลังสมาธิอย่างรุนแรง หากพลังสมาธิของผู้ใช้ Ability Level C ทั้งสองคนก่อนหน้านี้ เปรียบดังสายธารเล็กแล้วละก็ พลังสมาธิของฉินเฟิงคงไม่ต่างจากธารใหญ่ที่เต็มไปด้วยกระแสคลื่น ราวกับบังเกิดเสียงคำรามดังก้องอยู่ในหูของทุกผู้คนทั้งทั้งที่ในความเป็นจริงแล้ว นี่คือเสียงของกระแสพลังสมาธิ บนเสาผลึกแสงจรัสพรั่งพราวขึ้นทันที พุ่งสูงขึ้นด้วยความเร็วอันน่าตกใจ มันพุ่งสูงถึงหนึ่งเมตรตั้งแต่แรก หลังจากนั้นยกขึ้นไปสองเมตร สามเมตร และสุดท้ายไปได้ถึงห้าเมตร หึง เสาผลึกสั่นสะท้านจากนั้นเบื้องหลังเสาผลึกก็ค่อยๆแง้มออก ชั้นสุดท้ายของเขตแดนลับได้เปิดสู่สายตาของฝูงชน ปรากฏสมบัติกองพะเนินซ้อนทับกันเป็นจำนวนมาก ฮงรีในเวลานี้ ไม่ทราบว่าควรยินดีที่เขตแดนลับชั้นสุดท้ายถูกเปิด หรือควรจะร้องไห้ที่เขาต้องสูญเสียสมบัติกว่าครึ่งไปดี ประธานฉินคุณช่างเป็นเด็กหนุ่มที่มีความสามารถจริงๆ ฮงรีกล่าวปรากฏร่องรอยริษยาแฝงอยู่ในน้ำเสียงของเขา ประธานฮงชมเกินไปแล้ว ฉินเฟิงตอบรับคำเยินยอของอีกฝ่ายอย่างเจียมเนื้อเจียมตัว แต่กลับได้ผลตรงกันข้ามมันยิ่งทำให้ฮงรีรู้สึกหดหู่มากขึ้น คนของฮงรีเริ่มนับสมบัติ ระหว่างนั้นฉินเฟิงเอ่ยปากอย่างสบายสบายขึ้นมา เสาผลึกนี้ค่อนข้างน่าสนใจ ผมขอแลกมันกับส่วนแบ่งสมบัติในชั้นนี้จะได้ไหม สีหน้าของฮงรีเดิมสงบลงแล้ว แต่เมื่อได้ยินคำขอของฉินเฟิงเขาตัดสินใจในเสี้ยววินาที ผงกศีรษะรับด้วยความสุขทันใด แน่นอน เหวินไห่มองฮงรีด้วยความสับสน แม้เสาผลึกนี้จะเป็นเพียงอุปกรณ์ที่มีไว้ใช้ทดสอบพลังสมาธิเท่านั้น แต่มันต้องเป็นของดีอย่างแน่นอน หากนำไปศึกษาและผลิตออกมาได้ มูลค่าของมันคงไม่ต่างไปจากอาวุธเทวะอีกชิ้นหนึ่ง แต่การตัดสินใจของฮงรีเหวินไห่ไม่อาจโต้แย้งทั้งยังมิได้เอ่ยเตือนบางทีในใจของฮงรี วัตถุเลเวล บี เหล่านี้อาจมีค่ามากกว่าเสาผลึกต้นหนึ่งก็ได้ ไม่นานสมบัติก็ถูกเก็บกู้ฉินเฟิงเก็บสิ่งที่ตนต้องการและเอ่ยบอกลา เช่นนั้นขอประธานฉินเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ ฮงรีกล่าวอำลาด้วยรอยยิ้ม ฉินเฟิงวาดมือเมฆครามปรากฏขึ้นอีกครั้ง พาไปหลีก้าวขึ้นไปบนฮอลศึก ฮงรีบกมืออำลาให้ฮอลศึกก่อนหันหลังเดินเข้าไปในเรือเหาะ หากสังเกตดีๆจะพบว่าฝีเท้าของเขาเร่งร้อน เรียกว่าอาจเป็นการเดินที่เร็วที่สุดในชีวิตเลยก็ได้ ในเวลาไม่ถึง สามสิบ วินาที ฮอลศึกของฉินเฟิงยังไม่ลับสายตา ฮงรีก็ก้าวขึ้นมาถึงในเรือเหาะ และเมื่อเข้ามารอยยิ้มบนใบหน้าเขาก็ค่อยๆจางหายไป ปรากฏเจตนาสังหารในสายตา ล็อกเป้าเมฆครามนั่นไว้เร่งพลังงานปืนใหญ่จนถึงขีดสุด สอยมันให้แก่บิดา ลูกน้องของเขาผงะตกใจสักพักได้สติก็บังเกิดความสุขขึ้นทันใด เพราะในที่สุดพวกเขาก็เข้าใจความคิดของท่านประธาน นี่เองสินะ คือสิ่งที่เขาเคยบอกเอาไว้ตั้งแต่แรก รับทราบ มือปืนเลเวล ซี เริ่มเปิดใช้งานเรือเหาะ ปืนใหญ่ล็อกเป้าเมฆครามในเวลานี้ยังอยู่ในระยะยิงของเขา สมาชิกคนอื่นๆทั้งหมดยืนอยู่เบื้องหลังฮงรีเฝ้ารอชมดอกไม้ไฟที่กำลังเกิดขึ้น ที่แท้ท่านประธานก็วางแผนไว้ตั้งแต่ต้น ฉันก็บอกนายแล้วไงว่าท่านประธานไม่ใช่คนที่ยอมเสียเปรียบ อีกอย่างเจ้าเด็กนั่นมันยโสเกินไป ก็แค่แข็งแกร่งกว่าคนอื่นๆนิดๆหน่อยๆเองไม่ใช่หรอ ถูกต้อง ฉันอยากจะรู้จริงๆว่าถ้ารู้ว่าตัวเองต้องจบชีวิตลงภายใต้ปืนใหญ่ที่กลุ่มตัวเองผลิตขึ้น มันจะรู้สึกยังไง ฮ่าฮ่าฮ่า เหล่าฝูงชนต่างตกตะลึงกับความแข็งแกร่งของฉินเฟิงที่แสดงออกมาก่อนหน้านี้ ในสายตาของพวกเขาฉินเฟิงย่อมเป็นนักล่าอย่างแน่นอน และคงเห็นทุกคนไม่ต่างไปจากสัตว์ที่ถูกล่า ดังนั้นต่างเกิดความไม่พอใจ โดยเฉพาะเหวินไห่ฮงรีหัวเราะเยาะ เดิมทีฉันคิดจะสงบศึกจริงๆ แต่คาดไม่ถึงเลยว่าเจ้าเด็กนี่หาเหาใส่หัวเห็นได้ชัดว่าเสาผลึกนั่นคือสมบัติล้ำค่า เขาถึงขั้นใช้สิ่งนั้นแลกกับส่วนแบ่งสมบัติชั้นหก ตอนนี้มาดูกันดีกว่าว่าเขาจะรอดไปได้ยังไง ฉินเฟิงร้ายกาจจนฮงรีไม่กล้าเผชิญหน้าตรงๆแต่ตอนนี้ฉินเฟิงยามอยู่บนเมฆคราม มิอาจสำแดงอำนาจได้อย่างเต็มที่ ทั้งยังไม่มีผู้ติดตามคนอื่นๆคอยปกป้อง เรือเหาะก็ไม่ได้นำมา ดังนั้นอีกฝ่ายในปัจจุบันจึงไม่ต่างจากตัวตนอ่อนแอติดอยู่ในกับดักแหเพียงลำพัง ความคิดชั่วร้ายต่างๆนานาเริ่มผุดขึ้นมาในจิตใจของฮงรี นี่เป็นโอกาสทอง เพราะฉินเฟิงคือลูกรักของพระเจ้า ย่อมมีสมบัติชั้นเลิศติดตัวอยู่เป็นจำนวนมาก หากฆ่าเขาอาวุธเทวะที่เขาครอบครองก็จะตกเป็นของฉัน ถ้าอยากจะโทษก็จงโทษตัวเองที่ไม่ระวังก็แล้วกัน ลูกรักของพระเจ้า วันนี้แหละจะกลายเป็นวันตายร่วงหล่นจากสวงสวรรค์ ระหว่างฮงรีกำลังคิดปากประบอกปืนของเรือเหาะได้ชาร์จพลังงานจนเต็มแล้ว ขณะเดียวกันบนเมฆครามหน้าผากของไปหลีเริ่มยับย่นเอ่ยปากออกมา เมื่อครู่นี้ฮงรีมีเจตนาจะฆ่าพวกเรา เห็นอยู่ชัดๆว่าฮงรีโบกมือลาด้วยรอยยิ้ม แต่เจตนาฆ่ากลับสะท้อนอยู่ในแววตาเขา เห็นได้ชัดว่าการแสดงออกภายนอกกับภายในจิตใจมันไปคนละทาง ประกายแห่งความมืดกระพริบไหวในแววตาของฉินเฟิง เขาเปิดปาก ฉันสัมผัสได้ถึงมันตั้งแต่ตอนบอกว่าต้องการเสาผลึกแล้ว อ้อ หือหือเสาผลึกชิ้นนี้เป็นสิ่งที่สามารถใช้ช่วยชีวิตผู้บริหารระดับสูงของกลุ่มฮงรีได้ ฉันไม่เชื่อหรอกว่าเขาจะยอมมอบมันให้ง่ายๆ สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นไปได้สองทาง หนึ่งคือฮงรีโง่จริงๆ หรืออีกหนึ่งคือเขาวางแผนเอาไว้แล้ว ในจังหวะนั้นเองห่างออกไปหลายกิโลเมตร เริ่มบังเกิดคลื่นความผันผวนของพลังงาน กระทั่งไปหลี่เองก็ยังรู้สึกได้ เธอหัวเราะเย็นชา ดูเหมือนว่าจะเป็นอย่างหลังประธานฮงวางแผนไว้จริงๆ มุมปากของฉินเฟิงยกยิ้มกล่าวว่า หัวใจมนุษย์ต่อให้ใหญ่ เพียงใดย่อมไม่อาจกลืนกินช้างทั้งตัว เมื่อมีความคิดร้ายชั้นใดย่อมแสดงมันออกมาชั้นนั้น ฉันแค่หย่อนเหยื่อลงนิดนิดหน่อยหน่อยเขาก็ติดเบ็ดแล้ว ก็ได้แต่หวังว่าประธานฮงจะไม่รู้สึกเสียใจกับสิ่งที่ทำลงไป ช่วงเวลานี้ปืนใหญ่หลักของเรือเหาะที่ผลิตโดยกลุ่มเฟิงหลี พลันระเบิดลำแสงอันน่าหวาดกลัวออกมา มันพุ่งเป็นเส้นตรงฉีกอากาศเป็นแนวยาวนับหลายกิโลเมตร มุ่งสู่ฮอลล์ศึกเมฆครามลำเล็กของฉินเฟิง